คุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยมีเวลาหรือเปล่าคะ ไม่ว่าอยากจะออกกำลังกายก็ไม่มีเวลาออก อยากจะลง take course เรียนต่างๆ ก็ไม่มีเวลาเรียน อยากจะหารายได้เพิ่มก็ไม่มีเวลาทำ แค่งานประจำที่ทำอยู่ก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว ไม่มีเวลาไปทำอะไรเพิ่มหรอก อยากจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นก็ไม่มีเวลา ด้วยภาระหน้าที่ต่างๆที่มีมากมาย มันเป็นเรื่องแปลกไหม ไม่ว่าเราจะไปถามใครๆ ส่วนใหญ่ก็มักจะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่มีเวลาพอที่จะทำอย่างนั้นอย่างนี้ และปล่อยให้ชีวิตตัวเองดำเนินไปเหมือนเดิม วันนี้เราได้มีโอกาสฟังพอดแคสต์ของ The Secret Sauce ที่พูดถึงเรื่องการบริหารเวลาของอดีตประธานาธิบดี Barack Obama ชายที่เคยได้ชื่อว่าเป็นคนที่ยุ่งที่สุดในโลก หลังจากฟังเสร็จเราก็คิดว่าจริงๆแล้วพวกเราที่บ่นกันว่าไม่มีเวลา เป็นเพราะเรามีงานหรือภารกิจในชีวิตมากกว่า Barack Obama หรือว่าพวกเราบริหารเวลาไม่เป็นกันแน่ เรื่องของเขาชวนเราคิดพอดแคสต์ วันนี้เลยชวนทุกคนมาคุยกันถึงเรื่องการบริหารเวลาให้มี productivity ตามสไตล์ Barack Obama แล้วลองนำกิจวัตรของเราเทียบกับของเขาดู มีอะไรที่เหมือนหรือแตกต่างกันบ้าง เราคิดว่าเรื่องราวในวันนี้อาจจะช่วยเพื่อนๆในการจัดการบริหารเวลาของตัวเองให้ดีขึ้นได้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ Barack Obama เชื่อว่าใครๆก็รู้จักเขา แล้วก็รู้ว่าเขาเป็นคนที่มีภารกิจมากมายรัดตัว โดยเฉพาะตอนที่ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา แต่คุณเชื่อไหมคะว่าเขาสามารถแบ่งเวลามากินข้าวกับครอบครัวของเขาได้ 5 วันต่อสัปดาห์ และยังมีเวลาสอนการบ้านลูก พร้อมส่งลูกเข้านอนได้ด้วย เขาทำได้อย่างไร เขามีเวลามากกว่าพวกเราหรอ ซึ่งเปล่าเลยถ้าเรามาแกะรูทีนของ Barack Obama เราจะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เรียบง่ายมาก แค่คุณต้องรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณให้ความสำคัญ หรือมีความสำคัญในชีวิตของคุณ ก็จับสิ่งนั้นมาใส่ในตารางชีวิตของคุณเท่านั้นเอง เรามาดูกิจวัตรประจำวันของ Barack Obama กัน เขาเป็นคนที่ค่อนข้างนอนดึก แต่ตื่นเช้า คือประมาณ 6 โมง 7 โมงเช้าเขาก็ตื่นแล้ว และสิ่งแรกที่เขาทำหลังจากตื่นนอนก็คือการออกกำลังกาย Barack Obama สามารถออกกำลังกายได้ทุกวัน จริงๆแล้วเขาก็เหมือนทุกๆคนที่อยากจะนอนต่อ แต่เขาคิดว่าถ้าเขาสามารถเอาชนะตัวเองขึ้นมาออกกำลังกายได้ มันก็เหมือนเขาได้ทำภารกิจที่สำคัญสำเร็จไปแล้วหนึ่งอย่างตั้งแต่เช้า ทำให้วันทั้งวันของเขามี motivation ที่จะทำภารกิจต่อๆไปให้เสร็จด้วย ประมาณ 8:30 ถึง 9 โมง โอบามาก็ไปถึงออฟฟิศหรือทำเนียบขาว และสิ่งแรกที่เขาทำก็คือการอ่าน agenda ก่อน เพื่อจะได้รู้ว่าวันนี้เขาต้องทำอะไรบ้าง ซึ่งสิ่งนี้เป็นเรื่องเล็กๆที่หลายคนมักมองข้าม การทำ planner จะทำให้เรารู้ว่าแต่ละช่วงเวลาเราต้องทำงานอะไร มีงานไหนที่สำคัญ และงานไหนไม่สำคัญให้คนอื่นทำแทนได้ สามารถจัดลำดับการทำงานของตัวเองได้ หลายๆคนมักมีปัญหาว่าทำไมงานของเราดูยุ่งตลอดเวลา แต่ถ้าคุณลอง list งานที่จะต้องทำออกมาในแต่ละวัน และเรียงลำดับว่างานไหนควรทำก่อนหลัง คุณจะพบว่าจริงๆแล้วงานคุณไม่ได้ยุ่งอย่างที่คุณคิด เพียงแต่ว่าคุณไม่เคย list ออกมาว่างานที่คุณต้องทำจริงๆมีอะไรบ้าง ทำให้คุณอาจจะเผลอไปทำสิ่งที่ไม่จำเป็น หรืองานที่ยังไม่ต้องทำในวันนี้ก็ได้ เมื่อไม่มีการจัดการที่ดีกลายเป็นว่าทุกอย่างเลยประเดประดังเข้ามาหาคุณพร้อมกัน ลองจัด list งานของตัวเองในแต่ละวันดูค่ะ มันสามารถช่วยให้คุณมีเวลามากขึ้นได้จริงๆค่ะ เวลาเลิกงานของโอบามาก็ประมาณ 6:30 หลังจากเลิกงานเขาก็กลับบ้านเพื่อไปกินข้าวกับครอบครัว สอนการบ้านลูกๆ อ่านหนังสือกับลูก จนประมาณ สองทุ่มครึ่ง ก็ส่งลูกๆเข้านอน จากนั้นเขาก็มาสะสางงานที่ค้างค้างต่อ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานเอกสาร ตอบอีเมล หรือคุยโทรศัพท์ จนประมาณ ห้าทุ่มครึ่ง แล้วเขาก็จะใช้เวลาประมาณ 30 นาทีก่อนนอน เพื่ออ่านหนังสือเพิ่มพูนความรู้ให้แก่ตัวเอง เป็นอย่างไรคะ ฟังดูกิจวัตรของโอบามาแล้ว จริงๆก็คล้ายๆชีวิตพวกเราเหมือนกัน ที่ตื่นนอนไปทำงานจนเย็น กลับบ้านแล้วก็นอน แต่สิ่งที่แตกต่างคือกิจกรรมที่เขาแทรกเข้าไปอยู่ในแต่ละช่วงของวัน ทำให้กิจวัตรประจำวันของโอบามามี productivity ลองสังเกตดีๆว่าเขาแค่ใส่สิ่งที่มีความสำคัญในชีวิตของเขาลงไปในตารางชีวิตของเขา ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การใช้เวลาอยู่กับครอบครัว การทำงานสำคัญ หรือแม้กระทั่งการอ่านหนังสือเพื่อพัฒนาตัวเอง จริงๆแล้วเราทุกคนก็สามารถลอกเลียนแบบได้เหมือนกัน นอกจากนี้โอบามายังได้แชร์ 6 ทิปในการเพิ่ม productivity ในงานให้กับเราทุกคน ดังนี้เลยค่ะ 1. ใช้พลังของการตัดสินใจไปอยู่ในเรื่องสำคัญสำคัญเท่านั้น ช่วงชีวิตที่โอบามาเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกเรื่องที่อยู่บนโต๊ะของเขา หรือเรื่องที่มาถึงเขา มักจะเป็นเรื่องที่ตัดสินใจยากๆทั้งนั้น ดังนั้นเขาเลยเซฟพลังงานตัวเองที่จะใช้ในการตัดสินใจกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ หรือเรื่องหยุมหยิมออกไป เช่น เรื่องของการเลือกเสื้อผ้าว่าวันนี้ควรจะใส่เสื้อผ้าตัวไหนดี เขาตัดปัญหาเรื่องนี้โดยใส่เสื้อรูปแบบเดิมๆ สีเดิมๆ ซึ่งวิธีการนี้ CEO ระดับโลกหลายๆคนก็นำมาใช้ ไม่ว่าจะเป็น มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก ที่เขาจะใส่เสื้อสีเดียวกันในทุกๆวัน หรือ สตีฟ จ็อบส์ ที่จะมีสไตล์การแต่งตัวเหมือนเดิมๆ เพราะพวกเขาคิดว่าการเสียเวลาตัดสินใจกับเรื่องเสื้อผ้าเป็นสิ่งที่สิ้นเปลืองพลังงานของพวกเขามาก หรือเรื่องอาหารการกิน Barack Obama มักจะทานเมนูเดิมๆ ซ้ำๆ เพราะประหยัดเวลาในการตัดสินใจ 2. ตัดสินใจให้เร็ว โอบามาบอกว่าในชีวิตมีเรื่องราวมากมายให้เราต้องตัดสินใจ การจะรอให้ได้ข้อมูลเพียงพอแล้วค่อยตัดสินใจนั้นอาจจะช้าเกินไป ดังนั้นโอบามามักจะใช้ข้อมูลประมาณ 30-40% เท่านั้น แล้วคิดถึงความเป็นไปได้ของเรื่องนั้นและตัดสินใจเลย เคล็ดลับนี้อาจจะขัดกับความรู้สึกหรือสิ่งที่เราเคยเรียนรู้มาว่า การตัดสินใจนั้นต้องรอบคอบ ให้เวลากับเรื่องนั้นๆ โดยเฉพาะเรื่องสำคัญในชีวิต อย่างไรก็ดีอาจจะมองได้ว่าสิ่งที่เขาต้องการสื่ออาจจะหมายความว่าไม่ควรเลือกที่จะไม่ตัดสินใจ หรือประวิงเวลาการตัดสินใจให้นานออกไป เพราะนอกจากจะไม่ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นแล้ว ยังจะทำให้ตัวเรามีความเครียดเนื่องจากปัญหานั้นไม่ได้ถูกแก้ไปนั่นเอง 3. แยกงานเป็นส่วนเล็กๆ โอบามาบอกว่าเราไม่สามารถทำงานทั้งหมดให้เสร็จภายในวันเดียวหรือคราวเดียวได้ และการทำอย่างนั้นก็จะยิ่งกดดันตัวเอง อีกทั้งถ้าเราเห็นว่ามีงานที่ต้องทำมากมายเกินกว่าความสามารถที่เราจะทำได้ จะทำให้เราพลานไม่ทำงานนั้นเสีย การแบ่งงานหรือซอยงานออกเป็นงานย่อยๆ จะทำให้เรามองเห็นความเป็นไปได้ที่งานนั้นจะเสร็จ และสามารถวางแผนงานได้ละเอียดมากกว่า นอกจากนี้ยังเป็นการสร้าง motivation ให้กับเราด้วย เมื่อเราทำงานแต่ละชิ้นเสร็จตามเป้าหมายหรือ deadline ที่วางไว้ 4. การสร้างทีม การที่คุณจะทำงานชิ้นใหญ่ๆ หรือโปรเจกต์สำคัญๆ คุณไม่สามารถทำมันได้ด้วยตัวคนเดียว แต่ถ้าคุณทำได้ สุดท้ายมันจะมีเพดานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาหรือความสามารถ เพราะคนเรามีเวลา 24 ชั่วโมง และคนเราไม่ได้เก่งไปทุกเรื่อง ดังนั้นการสร้างทีมนอกจากจะทุ่นเวลาในการทำงานให้กับคุณแล้ว คุณยังสามารถได้คนที่มีความถนัดในด้านต่างๆ มาช่วยงานคุณอีกด้วย และนี่คือเคล็ดลับอีกข้อในการสร้าง productivity ของ Barack Obama 5. ไม่คาดหวังผลงานที่สมบูรณ์แบบ ไม่มีใครในโลกที่สมบูรณ์แบบ ถ้าคุณคาดหวังผลงานที่สมบูรณ์แบบ คุณจะไม่สามารถทำงานออกมาได้เลย คุณจะต้องแก้งานแล้วแก้งานอีก เพราะคุณจะหาข้อผิดพลาดจากงานนั้นๆจนเจอ ทำให้งานไม่เสร็จสักที นอกจากนี้คนที่ทำงานด้วยก็อาจจะไม่อยากทำงานกับคุณก็ได้ เพราะว่างานนั้นเหมือนจะไม่มีวันจบสักที ไม่ว่าจะแก้กี่ครั้งก็ตาม โอบามาบอกว่าให้ทำใจสบายๆ พร้อมกับบอกตัวเองว่าเราเป็นมนุษย์ธรรมดา ดังนั้นเราไม่ได้สมบูรณ์แบบ สิ่งนี้มันจะช่วยให้คุณผ่อนคลายและปล่อยวางได้มากขึ้น จำไว้ว่าความสมบูรณ์แบบไม่มีอยู่จริง คุณแค่ทำให้เต็มที่แล้วค่อยปรับปรุงแก้ไขผลงานไปเรื่อยๆ 6. หาช่วงเวลาที่สงบในแต่ละวัน คนที่ประสบความสำเร็จหลายๆ คนมักจะใช้เวลาอยู่คนเดียว การทำแบบนี้นอกจากจะทำให้คุณโฟกัสกับงานที่คุณทำแล้ว ยังทำให้คุณสามารถเข้าสู่ภาวะ Flow State ได้ง่ายกว่า เป็นสภาวะที่คุณสามารถสร้าง productivity ให้เกิดขึ้นกับงานของคุณได้มากที่สุด อีกทั้งการอยู่คนเดียวก็เหมือนการรีชาร์จตัวเอง ทำให้คุณได้คิดทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน และไอเดียดีๆ มักเกิดขึ้นในเวลาที่ไม่มีอะไรมารบกวนคุณ ดังนั้นระหว่างวันถ้าคุณอยากให้ผลงานของคุณออกมาดีขึ้น พยายามตัดสิ่งรบกวนการทำงานของคุณออกไป ไม่ว่าจะเป็น notification จากมือถือ หรืออาจจะเป็นการทำ time box ว่า ช่วงเวลานี้ห้ามใครรบกวน ทดลองทำดูนะคะว่าการทำแบบนี้สามารถทำให้คุณจัดการงานได้มากขึ้น หรืองานมี productivity มากขึ้นหรือไม่ ลองไปทำดูค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ กับเรื่องของเขาชวนเราคิดพอดแคสต์ใน EP นี้ ถ้าใครคิดว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์ให้เราหน่อย และถ้าอยากส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรัก ก็แชร์เรื่องราวนี้ไปได้เลยค่ะ ถ้าอยากให้ทางช่องทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไร สามารถบอกผ่านคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ก่อนจากกันขอฝากคำคมจากอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา นาย Barack Obama ที่พูดไว้ว่า หากคุณเดินไปบนเส้นทางที่ใช่ และเต็มใจมุ่งหน้าเดินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง คุณจะก้าวหน้าไปได้ในที่สุด
หากคุณชอบคลิปนี้แล้วไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเรา ช่วยกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งให้เราหน่อย เพื่อที่เราจะได้นำเสนอคลิปดีๆ ส่งตรงไปถึงหน้าจอมือถือของคุณเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ออกไปใช้ชีวิตในแบบของคุณ ในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น Be yourself, be better. สวัสดีค่ะ